สวัสดีเพื่อนๆชาวคอหนังทุกคนอีกครั้งหนึ่งครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะฮะ กับการจัดอันดับเรื่องราวต่างๆในโลกภาพยนตร์กับผม2สตูดิโอและคลิปนี้ก็คือ 11 หนังใหม่น่าดูประจำเดือนเมษายนเดือนนี้ครับ ต้องบอกเลยว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่ฮฤโหดมากๆนะฮะ เพราะว่ามีหนังใหญ่หนังฟอร์มยักษ์เข้าฉายตั้งหลายเรื่อง แล้วแต่ละเรื่องก็น่าดูทั้งนั้น เราลองมาดูกันดีกว่าครับว่าเดือนนี้จะมีเรื่องไหนที่น่าสนใจบ้าง โดยเริ่มจากชาแซม เรามาเริ่มเดือนเมษายนกันด้วยหนังเรื่องนี้ครับ ชาแซม หนังใหม่จากค่าย DC ก็เป็นเรื่องที่ 7 กันแล้วนะครับ กับหนังซูเปอร์ฮีโร่ในจักรวาลหนังนี้ โดยตัวหนังจะว่าด้วยเรื่องราวของเด็กวัยรุ่นคนนี้ ที่พอเขาเอ่ยคำว่าชาแซม เขาก็จะเปลี่ยนร่าง และกลายเป็นซูเปอร์ฮีโร่ที่มีพลังครับ ต้องบอกเลยว่าตัวอย่างทำออกมาได้น่าสนใจมากๆ และในเมืองนอกก็มีรีวิวบางส่วนออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคนต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า เรื่องนี้สนุกได้ใจมากๆครับ ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงจริงๆนะฮะ ชาแซม 4 เมษายนนี้ครับ
Dude, did you see that? And then I caught it.
เรื่องที่ 2 กระสือสยาม
กรีดกรีดกรีดอยู่ได้โอ้โห
มาต่อกันด้วยหนังไทยเรื่องนี้ครับ กระสือสยาม รู้สึกว่าช่วงนี้หนังไทยที่เกี่ยวกับกระสือจะเป็นกระแสอยู่พอสมควรเลยนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็เพิ่งจะได้ดูแสงกระสือไป ซึ่งเรื่องนั้นก็เป็นหนังย้อนยุค แล้วก็ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยทีเดียวครับ และในเรื่องนี้กระสือสยามจะเป็นเรื่องราวในปัจจุบันเลยครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะไปพิสูจน์ความหลอนความน่ากลัวของกระสือในเรื่องนี้ กระสือสยาม 4 เมษายนนี้ในโรงภาพยนตร์เท่านั้นครับ
เขาเป็นอะไรกันแน่
เรื่องที่ 3 A Dog's Way Home
It's the tiny things.
Oh. Do you want a tiny piece of cheese?
Yes, yes! Cheese is my life!
มาต่อกันที่หนังเกี่ยวกับสุนัขแสนรู้กันบ้างครับ กับหนังที่มีชื่อว่า A Dog's Way Home เพื่อนรักผจญภัย 400 ไมล์เรื่องราวของสุนัขที่รักและผูกพันกับเจ้าของ แต่เกิดพลัดพรากจากกัน และได้ไปอยู่กับเจ้าของใหม่ แต่ด้วยความผูกพัน ความรักและความคิดถึงทำให้เจ้าสุนัขแสนรู้ตัวนี้ ต้องเดินทางฝ่าอันตรายกว่า 400 ไมล์เพื่อกลับไปพบหน้าเจ้าของแสนรักอีกครั้งหนึ่งครับ A Dog's Way Home เพื่อนรักผจญภัย 400 ไมล์ 4 เมษายนนี้ครับ
Doctor! Dr. Gann. Hey, Dr. Gann.
Everything all right?
Yeah.
Yeah.
เรื่องที่ 4 Hellboy
Oh, yes. You did.
Hellboy การกลับมาอีกครั้งของซูเปอร์ฮีโร่สายเกรียนพันนรกที่ถูกนำกลับมาทำใหม่ โดยในครั้งนี้ได้เดวิดฮาร์เบอร์คนนี้มารับบทเป็นพระเอกของเราครับ ต้องบอกเลยว่าตัวอย่างดูอลังการงานสร้างพอสมควรนะฮะ งานภาพและ CG ดูดีเลยทีเดียวครับ แต่ว่าตัวหนังจะสนุกสู้เวอร์ชันเก่าได้หรือเปล่า ต้องไปพิสูจน์ด้วยตัวเองเท่านั้นครับ กับ Hellboy ฮีโร่พันนรก 11 เมษายนนี้ในโรงภาพยนตร์เท่านั้นครับ
Be my king. We belong together, you and I.
เรื่องที่ 5 Pet Sematary
Folks make a kind of ritual out of it.
มาต่อกันที่หนังสยองขวัญเรื่องนี้กันบ้างครับ Pet Sematary เรื่องชื่อไทยว่ากลับจากป่าช้า เรื่องราวของครอบครัวหนึ่ง ที่ได้ย้ายบ้านไปยังสถานที่แห่งใหม่ ซึ่งมีสุสานสำหรับสัตว์อยู่ใกล้ๆบ้านของพวกเขา และหลังจากเกิดเหตุอันน่าสลดใจขึ้นกับแมวของพวกเขาทำให้ลูอิสต้องไปฝังแมวตัวนั้นไว้ในสุสานสำหรับสัตว์นั้น และหลังจากนั้นความหลอนและความสยองก็ได้บังเกิดขึ้นครับ Pet Sematary กลับจากป่าช้า 11 เมษายนนี้ครับ
We have a second chance.
Sometimes dead is better.
เรื่องที่ 6 The Queen's Corgi ยังอยู่กันที่หนังเกี่ยวกับสุนัขครับกับ The Queen's Corgi จุนสี่ขาหมาเจ้านาย เรื่องราวของหมาพันธุ์คอกี้ตัวหนึ่งที่มีชื่อว่า Rex ซึ่งเป็นหมาสุดที่รักของกษัตริย์ กับการผจญภัยสุดตื่นเต้น เพื่อที่จะกลับไปหาราชินีทำให้ Rex ได้ตกหลุมรักและได้ค้นพบตัวตนที่แท้จริงของตัวเองในการเดินทางครั้งนี้ครับ The Queen's Corgi จุนสี่ขาหมาเจ้านาย 11 เมษายนนี้ครับ
The Queen's Corgi.
เรื่องที่ 7 สงกรานต์แสบสถานโลกัน
มึงก็ไม่เป็น ไอ้นี่ก็เป็นไม่ได้ แล้วใครจะเป็นละวะ
มาต่อกันด้วยหนังไทยอีกเรื่องหนึ่งครับกับสงกรานต์แสบสถานโลกัน หนังตลกไทยที่ว่าด้วยเรื่องราวป่วนๆในช่วงสงกรานต์ครับ ก็เป็นหนังตลกดูกันแบบชิลๆเพลินๆไม่ต้องคิดอะไรมากนะฮะจากตัวอย่างดูเหมือนว่าจะมีนักแสดงตลกเยอะเลยทีเดียวครับสำหรับใครที่ชื่นชอบหนังแนวนี้ สงกรานต์แสบสถานโลกัน 11 เมษายนนี้ในโรงภาพยนตร์เท่านั้นครับ
เฮ้ย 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 ไอ้สัตว์ตามสบายเลย ไปเลย
เรื่องที่ 8 Fighting with My Family
May I have some more advice, sir? You want some advice? Here's the Rock's advice. Shut your mouth.
Thanks, Dwayne.
You got it.
Fighting with My Family สู้ท้าฝันเพื่อครอบครัว หนังเรื่องนี้ค่อนข้างน่าสนใจครับ มีเดอะร็อกของเราในหนังด้วยนะฮะ โดยตัวหนังจะว่าด้วยเรื่องราวของครอบครัวอดีตนักมวยปล้ำที่ดำรงชีวิตด้วยการแสดงไปทั่วประเทศ ในขณะที่ลูกชายและลูกสาวของเขาใฝ่ฝันอยากจะเป็นนักมวยปล้ำตามรอยไอดอลชื่อดัง และพวกเขาก็ได้เข้ารับการคัดเลือก ซึ่งมีเพียงเพจลูกสาวคนเล็กของบ้าน ที่ได้ก้าวสู่สังเวียนระดับโลกในครั้งนี้ครับ Fighting with My Family สู้ท้าฝันเพื่อครอบครัว 18 เมษายนนี้ครับ
So don't worry about being the next me. Be the first you.
เรื่องที่ 9 แซมสัน
Samson.
แซมสัน มนุษย์พลังเทพ เหมือนว่าหนังเรื่องนี้จะเลื่อนฉายหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เพราะว่ามีโปรแกรมฉายตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้ว กับแซมสันหลังจากที่สูญเสียคนรักไปทำให้ชีวิตของเจ้าชาย พบแต่ความโหดร้าย เขาจึงได้ใช้พลังเหนือธรรมชาติที่เขามีนี้ ปกป้องประชาชนของเขา เขาต้องเสียสละทุกอย่างเพื่อล้างแค้นให้กับครอบครัว ประชาชน ความรัก และพระเจ้าของเขาครับ แซมสัน มนุษย์พลังเทพ 18 เมษายนนี้ครับ
My name is Samson, and you will face the wrath of God.
เรื่องที่ 10 The Curse of La Llorona
Who? La Llorona.
The Curse of La Llorona คำสาปมรณะจากหญิงร่ำไห้ หนังสยองขวัญที่โคตรจะน่าดูอีกเรื่องหนึ่งของปีนี้ครับ กับเรื่องราวของลาโยโรนาหญิงร่ำไห้ วิญญาณร้าย เธอติดอยู่ในโชคชะตาอันเลวร้าย ที่เกิดจากน้ำมือของตัวเองคำกล่าวขานเรื่องราวของเธอโด่งดังไปทั่วโลกมายาวนาน เมื่อยามมีชีวิต เธอกดลูกตัวเองจมน้ำตายด้วยความโกรธแค้น และกระโดดลงสู่สายน้ำขณะที่เธอร่ำไห้อย่างเจ็บปวด ยามนี้เธอร่ำไห้นิรันดร และหากใครที่ได้ยินเสียงเพรียกแห่งความตายในค่ำคืนของเธอ จะต้องพบกับจุดจบ เธอคลืบคลานเข้ามาในความมืด เรียกร้องหาเด็กๆ เพื่อนำไปแทนที่ลูกของตน ยิ่งเวลาผ่านไปนับศตวรรษ ความปรารถนาของเธอกลับยิ่งเพิ่มมากขึ้น รุนแรงยิ่งขึ้น และวิธีการของเธอก็น่ากลัวยิ่งขึ้นทุกทีครับ The Curse of La Llorona คำสาปมรณะจากหญิงร่ำไห้ 18 เมษายนนี้ในโรงภาพยนตร์เท่านั้นครับ
Rinsing.
มาถึงเรื่องสุดท้ายกันแล้วครับ เรื่องที่ 11 Avengers Endgame มาปิดท้ายกันด้วยหนังซูเปอร์ฮีโร่เรื่องนี้ครับ Avengers Endgame หนังซูเปอร์ฮีโร่ฟอร์มยักษ์แห่งปีจากค่าย Marvel Studio หนังที่คนทั่วโลกตั้งหน้าตั้งตารอคอยกันอย่างใจจดใจจ่อเลยทีเดียวครับ หลังจากที่ในภาคที่แล้ว พวกเหล่าอเวนเจอร์ได้พ่ายแพ้ให้กับธานอส และเหล่าอเวนเจอร์รวมถึงคนทั้งกาแล็กซี่อีกครึ่งหนึ่ง ก็ถูกธานอสดีดนิ้วและสลายกลายเป็นผงไป ฉะนั้นเหล่าอเวนเจอร์ที่ยังเหลือรอดชีวิต รวมถึงซูเปอร์ฮีโร่หญิงอย่างกัปตันมาเวลต้องมาร่วมมือกัน เพื่อสยบธานอสให้ได้ในภาคนี้ครับ เชื่อว่าหลายๆ คนต้องไม่พลาดเรื่องนี้แน่นอน และผมเองก็ไม่พลาดด้วยเหตุผลประการทั้งปวงอย่างแน่นอนครับ กับ Avengers Endgame เข้าฉายพร้อมกันทั่วประเทศ 24 เมษายนนี้ครับ
I like this one.
และนี่ก็คือ 11 หนังใหม่น่าดูประจำเดือนเมษายนเดือนนี้ครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นเดือนที่ฮารุโหดมากๆนะฮะ เพราะว่ามีทั้งชาแซม เฮลบอย Avengers Endgame และหนังสยองขวัญทั้งของไทยและของเมืองนอกอีกด้วยสำหรับใครที่มีงบน้อยก็คงต้องเลือกกันแล้วล่ะครับ ว่าจะไปดูเรื่องไหนดี แต่สำหรับใครที่มีงบมากพอ แนะนำว่าไปดูให้ครบทุกเรื่องเลยครับ งานนี้มันตลอดทั้งเดือนแน่นอน ดูจบแล้วช่วยคอมเมนต์บอกผมหน่อยครับว่าเดือนนี้คุณตั้งใจไว้ว่าจะไปดูหนังเรื่องไหนบ้าง เรื่องไหนคืออันดับหนึ่งที่คุณอยากดูมากที่สุดในเดือนนี้ คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันจนจบครับ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ